ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาพบกับกบอีกแล้วนะคะ วันนี้กบไม่ได้พาเข้าครัวนะคะเพื่อนๆวันนี้เรามานั่งคุยกันนะคะเพื่อนๆจ๋าก่อนหน้านี้กบเคยเล่าไปในคลิปวิดีโอของกบว่ากบไม่มีอาเมนูอาหารลงคลิปนะคะจำได้ไหมเอ่ย แล้วก็เพราะว่าสามีของกบในช่วงอยู่ในช่วงลดน้ำหนักนะคะแล้วหลังจากนั้นกบก็เคยพูดในวิดีโอไปแล้วว่าน้ำหนักสามีของกบลดลงมาห้ากิโลรวดเร็วมากเลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ไม่มีคลิปอัปเดตอะไรอีกเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า ก็วันนี้ก็ถือโอกาสมาอัปเดตการลดน้ำหนักของสามีนะคะ <laughs> เข้าเรื่องกันเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าจริงๆเนี่ย น้ำหนักของสามีของกบนะคะเขาก็ขึ้นขึ้นลงลงนะคะเพื่อนๆจ๋าตามแบบการทานอาหารของเขานะคะ แล้วมันมีช่วงหนึ่งที่น้ำหนักเขาตั้งใจทำ ก็คือว่าเริ่มต้นการลดน้ำหนักของสามีนะคะเพื่อนๆจ๋าเขาก็จะลดของเขาเองนะคะหมายถึงเขาควบคุมอาหารของเขาเองก็ขึ้นอยู่กับตัวของเขาเองนะคะส่วนกบก็ยังทำอาหารเหมือนเดิมนะคะการลดน้ำหนักของสามีกบนะคะตื่นเช้ามานะคะเขาก็ดื่มกาแฟไปหนึ่งแก้วนะคะ แล้วเขาก็ออกไปวิ่งนะคะเพื่อนๆเขาไม่ได้ไปวิ่งที่อื่นนะคะเขาวิ่งในหมู่บ้านของเราเนี่ยแหละค่ะเพื่อนๆในในหมู่บ้านที่เราเช่าอยู่เนี่ยค่ะ เขาก็ ไปวิ่ง ห้ารอบนะ กี่ไมล์กบก็เขาไม่เคยมานั่งเช็คว่ากี่กิโลนะคะเพื่อนแต่เขาก็จะ วิ่งของเขานะคะ แล้ว พอเขาวิ่งเสร็จกลับมานะคะเขาก็จะควบคุมอาหารของเขาสามีของกบเป็นคนหักดิบนะคะยอมรับเลยว่าเวลาเขาทำอะไรเนี่ยเขาจริงใจจริงจังนะคะเขาจริงจังกับร่างกายของเขานะคะเพราะว่าช่วงนั้นเขารู้ว่าน้ำหนักเขาขึ้นเยอะ แล้วทีนี้เขาก็ กลับมานะคะก็ทานผลไม้นะคะ แล้วบางวันที่กบทำอาหารนะเขาก็จะกินนะเขากินอาหารกับกบทุกอย่างนะคะแต่เขาก็จะ ลดปริมาณอาหารของเขาลงนะคะเพื่อนๆอ่าก็ผ่านมาในช่วงกบไม่ไม่ไม่ขออ่าพูดว่ามันนานแค่ไหนนะ ว่ากี่อาทิตย์หรืออะไรแบบเนี้ย ทีนี้คือกบคือเอาจริงๆกบไม่ได้ไปใส่ใจตรงนั้นเขาอะค่ะเพื่อนๆกบไม่ได้แบบ ทำคลิปพูดกับเขาว่าทำแบบนี้แบบนี้อะไรแบบนี้นะคะกบไม่ได้แบบตั้งใจที่จะทำคลิปของเขานะคะแค่พูดให้เพื่อนๆฟังว่าสามีของกบลดน้ำหนักเนาะ ผ่านมา หลายอาทิตย์อยู่เหมือนกันนะคะน้ำหนักเขาลดมานะคะรวมจากห้ากิโลนะคะที่พูดไปนะคะลดลงมาอีกสี่กิโลก็เป็นทั้งหมดเก้ากิโลนะคะเพื่อนๆ เก้ากิโลนะคะ เขาก็ดีใจนะเขาก็ดีใจนะคะเพื่อนๆเขาก็โอเคเขาก็รู้สึกว่าเขาโอเคสำหรับร่างกายของเขาแล้วนะคะเพื่อนๆทีนี้กบก็ไม่ได้ใส่ใจอีกเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า แล้วทีนี้เขาก็ กบก็ทำกบก็ทำอาหารเป็นปกติของกบอยู่แล้วเนาะแล้วก็กบก็บอกเขาแล้วว่าก็แล้วแต่คุณน่ะก็แล้วแต่ที่รักว่าที่รักจะกินอาหารมากน้อยแค่ไหนแต่กบก็ยังคงทำอาหาร เหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆรักผัวมาก รักผัวเหลือเกิน เพราะว่ากบบอกมันมีคลิปคลิปหนึ่งนะคะที่กบบอกไปแล้วนะคะว่ากบเคยพูดไปนะคะว่าบางครั้งเนี่ย กบก็อยากจะช่วย support สามีนะให้เขาได้มีเชียร์มีกำลังใจในการลดน้ำหนักนะคะพอเขาลดน้ำหนักได้เก้า เก้ากิโลนะคะกบก็รู้สึกว่าโอเคนะคะสำหรับตอนนั้นนะรู้สึกว่าโอเคก็คือกลับมาทำอาหารปกติที่กบอยากกินนะแล้ว แล้วก็นั่นเลยค่ะก็คือจุดเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงอีกนะคะเพื่อนๆจ๋า เขาก็เขาคิดว่าเขาโอเคในการน้ำหนักเขาลดมาเก้ากิโลนะเขาก็คิดว่าโอเคละ เขาก็ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แบบจริงจังนะคะแต่การการออกกำลังกายก็คือยังเหมือนเดิมนะวิ่งแล้วก็ออกกำลังกายในบ้านของเขาเหมือนเดิมเขาทำทุกอย่างเหมือนเดิมแต่สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือการกินนะคะ <laughs> อันนี้ก็ผิดที่กบนะอันนี้กบก็ยอมรับนะแต่กบอะทนไม่ได้ไงเพื่อนๆจ๋าบางคนบางครั้งนะกบเป็นคนที่กินเนาะ กบเป็นคนชอบกินอะจะให้กบมาแบบ ยังไงดีอะ <laughs> เห็นแก่ตัว <laughs> จะให้กบมา กลับมากินอาหารใดองค์ไดเอทอาหารลดน้ำหนักตามเธอหนูกบบอกกับเขาว่ากบทำไม่ได้จริงๆนะกบ ชีวิตกบเนี่ยมันอาหารมันทำให้มีความสุขกบมีความสุขกับการกินอาหารเอาอย่างนี้ดีกว่า ทีนี้น้ำหนักเขาก็เพิ่มมานะคะจากเขาลดไปเก้ากิโลนะคะเพื่อนๆน้ำหนักเขาก็เพิ่มนะคะกลายเป็นลดเหลือลด ไปมาไปมาไปมานะคะสรุปลดได้แค่ห้ากิโลนะคะคือตอนเนี้ยก็คือห้ากิโลยาวมาจากตอนนู้นเลยนะคะเขาก็โอเค เขาก็จะไม่ให้ขึ้นขึ้นลงลงมากไปกว่านี้นะคะแต่กบก็ไม่ได้ถามนะว่าน้ำหนักของเขาเท่าไหร่แต่เขาก็จะบอกกบว่าเนี่ยเขาก็บอกกบประมาณนี้นะคะว่าเขาจะจะให้น้ำหนักเขาอยู่ในระหว่างของเขาอยู่ตอนเนี้ย ก็คือก็แล้วแต่เขานะคะทีนี้กบก็ไม่เคยอัปเดตอะไรให้เพื่อนๆฟังนะกบก็ทำอาหารไปเรื่อยๆต้องขอบพระคุณนะคะ <laughs> ขอบพระคุณคุณสมมากๆนะคะถ้าคุณสมฟังอยู่นะคะกบก็ต้องกราบขอบพระคุณจริงๆนะคะที่คุณสมได้ทำให้กบมีคอนเทนต์วิดีโอนะคะ <laughs> ไม่งั้นกบก็ไม่มีคอนเทนต์แล้วก็ ยังคงทำกับข้าวเหมือนเดิมแต่ว่าบางครั้งก็ไม่มีกับข้าวลงอย่างวันนี้ก็ไม่ได้ทำอาหารลง วันนี้กบไม่มีเมนูอาหารลงนะคะแต่ก็ ก็ก็ขอบคุณจริงๆนะคะคุณสมนะคะที่ได้มอบคอนเทนต์นี้ให้กบนะคะเพราะว่ากบก็ไม่มีอาหารลงจริงๆนะคะถ้ากบไม่ได้คอนเทนต์คุณสมนะ ที่แรกไม่ต้องเปิดนะถ้ากบไม่ได้ถ้ากบไม่ได้คอนเทนต์คุณสมนะคะเขาจะมาเปิดผ้าม่านให้กบค่ะแต่มันกล้องมันสว่างแล้วถ้ากบไม่ได้คอนเทนต์คุณสมนะกบจะไม่มี วิดีโอเลยค่ะวันนี้ <laughs> นั่นแหละค่ะก็ ก็ก็ดีค่ะที่คุณสมถามนะคะคุณสมถามมาว่ากบก็ทำไมกบยังทำอาหารเหมือนเดิมอยู่แต่ทำไมสามีว่าลดน้ำหนักอะไรแบบเนี้ยก็ ก็นั่นแหละค่ะเป็นที่มาที่ไปของของการที่กบยังทำอาหารอยู่นะคะเพื่อนๆ ก็การลดน้ำหนักก็แล้วแต่เขาเลยค่ะตอนนี้กบก็ยังคงใช้ชีวิตของกบเหมือนเดิมนะ <laughs> เอ้าก็กบวิดีโอของกบบ้านของกบน่ะมันมีแต่อาหารน่ะเพื่อนๆจ๋าจะให้กบ ถ่ายอะไรถ้ากบเอาไปถ่ายข้างนอกได้เพราะช่วงเนี้ยก็คือ ไม่ใช่ช่วงนี้คือสามีกบกลับไปทำงานแล้วอ่ะกบก็ กบก็ไม่มีวิดีโอลงนอกจากวิดีโอทำอาหารนะคะเพื่อนๆถ้าสามีถ้าสามียังไม่ได้ไปทำงานก็ยังออกไปพาไปถ่ายโครงถ่ายคลิปได้ถูกไหม แต่วันไหนที่สามีเขาหยุดก็จะพาไปนู่นไปนี่เหมือนเดิมแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋านั่นเลยค่ะก็มาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะก็รวม เล่าบอกคุณสมด้วย <laughs> ว่าเหตุผลมันเป็นยังไงเป็นมันเป็นยังไงมายังไงนะคะเพื่อนๆจ๋าโอเคค่ะเพื่อนๆจ๋าก็ขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆที่รับชมรับฟังกบนะคะรับชมรับฟังกบและก็เป็นกำลังใจให้กบเสมอนะคะไม่ว่ากบจะทำคลิปอะไรนะคะออกมานะคะเพื่อนๆก็ยังให้ความสนับสนุนและก็ รักกบเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆจ๋ากบก็รักเพื่อนๆเหมือนกันนะคะโอเคค่ะเพื่อนๆกบก็ขอบคุณมากนะคะที่รับชมคลิปวิดีโอของกบนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกเม้นต์ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกการติดตามนะคะเพื่อนๆขอบคุณที่เป็นเพื่อนกันนะคะขอบคุณมิตรภาพดีๆที่มีให้กบเสมอทุกวันทุกคลิปนะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะเพื่อนๆรักเพื่อนๆทุกคนค่ะไปแล้วบ๊ายบาย